ครับก็มาพบกับช่างชุนโมดิฟายวันนี้เราก็มาล้าง แอร์โฟ ครับ Ford Ranger T6 นะ 2.2 อันนี้ก็ มีเลอะนิดหน่อยนะครับคันไหนเขาลูกค้าแจ้งว่ามีอาการอืดๆนะครับ ก็ เราก็ถอดออกมาดูก็จะมีคราบเขม่า เล็กน้อยนะเกาะไม่เยอะนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้ น้ำยาล้างตัวนี้ก็เป็นของ STP ฮะตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาล้างคอนแทคนะครับ ลองดูว่า จะขาวสะอาดขนาดไหนฮะ ว่าเราก็จะฉีดเข้าไปในตัวเซ็นเซอร์เลยครับ นี่แล้วก็มาฉีดอีกตัวนึงครับ ครับแล้วเราไปเป่าลมนะฮะ